ไปดูไฮไลท์ครับนัดสุดท้ายของฤดูกาลศึก MEA ฟุตซอลไทยลีก 2024 ครับ ห้องเย็นท่าข้ามคลับ ชุดขาวเปิดบ้านรับการมาเยือนราชภัฏเพชรบุรีในชุดเขียวอ่อนครับ ชนะ เพื่อ ป้องกันแชมป์2สมัยติดต่อกันครับ ของ ทีมเทพพระชัย นี่หลุดขึ้นมาธนาธร ลาก2คนแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับราชภัฏเพชรบุรีโอกาสทองเลยครับ สัตวัฒน์สุนทร นี่เร็วแล้วหลุดครับเกมโต้กลับให้มาแล้ว ยกแล้วมัน ออกหลังไปเลยครับยกให้ข้ามทาง เจริญพงษ์ประสานสัตว์ มาใหม่ศิรวิทย์ให้ อัมพลยกข้ามมาคทาวุฒิจับลงแล้วยิงลูกนี้ 1-0 ครับ ทีมเยือนบุกมานำนาที 14 ครับคทาวุฒิผู้พัน ยิงทีมเก่าด้วยครับ อดีตบอกว่าเป็นลูกหม้อเลยครับของทางห้องเย็นท่าข้ามเกี่ยวแล้วเหมือนจะห่างตัวนิดนึงครับเนี่ยแต่ว่าเหวี่ยงมาเนี่ยดีมากครับไม่แรงแต่ว่าทิศทางน้ำหนักเนี่ยพอดิบพอดีครับ เสียบมุมเข้าไป นำก่อนครับ แล้วตัดได้อมรินทร์ติดเครื่องแล้วจะยัดเสาแรกลูกนี้ปัดได้ของวีรการมณี ยังไม่ได้ครับ ลูกนี้ เนี่ยครับ ข้างหน้านี่เพื่อนพุ่งขึ้นมาไม่ทันด้วยครับต้องกดเองได้ครับอมรินทร์ แล้วตั้งมาสะดุดเอาไม่มีใครเข้าหลุดมาเกียรติศักดิ์ให้โล่งๆเรียบร้อยครับโอ้1-1เลยครับนาที17จากไรอันโกเมส ไปชะงักครับแนวรับนี่มีโอ้หน้าทิ่มไปครับทางเวนเดลแล้วเล่นต่อเลยครับโอหินท่าข้ามเกียรติศักดิ์ป้ายให้กับทางโกเมสเติมขึ้นมายิงครับ โอ้เกมรับไปชะงักซะก่อนนะครับทางราชภัฏเพชรบุรี ให้มาเอาสั้นตัดได้ของอาทิตพงศ์มีชาร์จปั๊มตรงนี้ปั๊มเอาชนะหลบได้โล่งๆยิงลูกนี้เป็น2-1เลยครับโอ้ถัดมาทีเดียวครับนาที18พลิกขึ้นนำแล้วครับ จากอาทิตพงศ์มุ่นพลาย ดูครับสั้นแล้วฉกได้ปั๊มก็ฝ่าได้หลบ แบบถนัดถนีแล้วก็ยิงโล่งๆครับ ของเจ้ากล้องประตูที่15ครับในฤดูกาลนี้ นี่ครับอัดเข้าไปเลยครับ แฟนๆก็ได้เฮ แล้วตัดมาของทางทีมเยือนป้ายออกขวาธนาธรยกแล้วชนเสาเข้าไปเลยครับโอ้ครึ่งหลังครับนาที21ลงมานาทีเดียวครับ ราชภัฏเพชรบุรีตีเสมอ2-2ครับดูยกแล้วชนเสาเข้าไปเลยครับ โอ้เร็วจีเลยครับ ธนาธร ประตูที่8ครับ ในฤดูกาลนี้ ของเจ้าตัว แล้วจะเอาไปลั่นแล้วเข้าทางเวนเดลเรียบร้อยครับ ขึ้นนำอีกครั้งครับนาที26จากเวนเดลเมนเดสครับ3-2นี่ครับพอลั่นนี่เหมือนไปตั้งให้เวนเดลยิงเลยครับแล้ว ยิงก็สามเหลี่ยมอัดไม่ต้องรับครับ ครึ่งหลังนี่มีเปลี่ยนทาง อภิสิทธิ์เถาทุมมาลงมานะครับ ผู้รักษาประตูของ ราชภัฏเพชรบุรี นำแล้วครับท่าข้ามมาอีกของแรนโกเมสฉีดยาโอ้อีกลูกครับ4-2นาทีเดียวกันเลยครับรัว2เม็ดครับ หลังจากโดนตีเสมอ โกเมสซ้ายฉีดยาครับ โอ้กด คมมากครับลูกนี้บอลเนี่ยพุ่งเร็วเลยครับ ซ้ายขวาเนี่ยหนักหมดครับโกเมส มีลูกแฮตทริกแล้วด้วยนะครับแรนโกเมส แล้วให้มาเวนเดลป้ายซ้ายอธิพงศ์หลบแล้วเปิดอัดเข้ามาแล้วเวนเดลครับชาร์จ เป็น5-2ครับนาที30เวนเดลเมนเดสบวกลูกที่2แล้วก็จะมีลูกแฮตทริกแล้วด้วยครับดูหลบมาครับอธิพงศ์จ่ายมาแล้วแทงเข่าเข้าไปเลยครับทางเวนเดล แล้วเปิดมาอีกทีพักได้โกเมสให้มาแล้วยิงลูกนี้เวนเดลแฮตทริกครับ6-2ครับนาที31เวนเดลเน็ตบอลให้แม่นมากครับ เจริญพงษ์แรงโกเมสพักออกแล้วก็แตะมาให้กับเวนเดลวิ่งมายิงเปรี้ยงเดียวในหายเลยครับ17ลูกครับเวนเดลใน ออกไปเป็น10ลูกนะครับเวนเดลในฤดูกาลนี้แล้วแฮตทริกอีกคนครับ แรนโกเมสนาที38วอลเล่โล่งๆเปิดมาจับแล้วก็ยิงเสียบมุมเข้าไปเลยครับ24ลูกครับแรนโกเมสขึ้นมานำดาวซันโวในนัดสุดท้าย แฮตทริกด้วย นาที38พยายาม power play โดนตัดแบบนี้สราวุธอีกลูกครับ8-2จากเจ้าบาสครับนี่ก็ยิงไป12ลูกครับปีนี้ โอ้ไหลยาวเลยครับ ท้ายเกม นาทีสุดท้ายนะครับนาที40ครับ เป็นท่าข้ามนำ8-2ครับ นี่พยายามหลบมาแล้วก็จบเกมครับ ของอินท่าข้ามคลับเปิดบ้านถล่มราชภัฏเพชรบุรี8-2ป้องกันแชมป์ฟุตซอลไทยลีกไว้ได้อีกสมัยแล้วก็เป็นแชมป์2สมัยติดต่อกันครับ